มี กระเทียม ตะไคร้ หอมแดง ก็ตำไม่ละเอียด เดี๋ยวมาดูกันอีกที
ขวดนะเว้ยมันจะใส่เครื่องใน
เตรียมน้ำแช่ปีเนาะ
ในส่วนของปีเราก็จะเตรียมน้ำมะนาวไว้แช่ จะทำให้ปีไม่แล่ไม่ดำ
จัดไป วิธีทำให้ปีดำเนาะ
เอาแค่มุมนี้
วิธีซอย วิธีหั่น หัวปี
แช่ไว้ไม่ให้มันดำ
ถ้าเราใส่น้ำมะนาวก่อนแล้วมันจะไม่ดำหัวปี
น้ำมะนาวน้ำมะขามเปียกก็ได้มีมะขามเปียกก็ใส่มะขาม
แล้วแต่ ถ้ามีน้ำมะขามเปียกก็ใส่น้ำมะขามเปียก
วันนี้เรามาทำห่อหมกหัวปีกันนะคะ สูตรครัวบ้านนอก อ่ะใส่หัวปีลงไป อันที่สองก็ตามด้วย พริก กระเทียม หอมแดง ตะไคร้ที่เราโขลกไว้นะคะ ใส่ลงไป ตามด้วยอกไก่ ตามด้วยใบมะกรูดฉีกลงไปนะคะ คนนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆ อุ๊ย กระเด็น แล้วเราก็จะมาเติมไข่ ไข่ไก่สองฟอง ไปหยิบช้อนก่อน ตีไข่นะคะ ใส่ลงไปเลย อันนี้คือกะทิ ปรุงรสด้วย ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า ผงชูรส เอาไปผัก หันมา น้ำตาลทราย แล้วก็ขู ในส่วนของผัก มีต้นหอม ใบแมงลัก ตัดเป็นท่อนๆไปเลย หลังจากที่เราคลุกให้เข้ากันแล้วเราก็มาจะมาทำวิธีการห่อกันนะคะ ใส่หลายๆชั้นเพราะเราจะนำไปย่าง จากนี้ ไม่สวยเลย อ่ะ วางไว้
ก่อเตา <laughs> ย่าง
วันนี้เราจะนำไปย่างนะคะ เราจะไม่นึ่ง เราชอบแบบย่างกลิ่นมันจะหอมกว่านึ่ง ถ้าใครไม่สะดวกก็นำไปนึ่งได้ ไม่สะดวกย่างก็ แล้วแต่คนสะดวกค่ะ
นี่เป็นไง ที่วางตะแกรงไว้นะ
เราจะนำไปย่างเราก็เลยต้องห่อตองหนาหน่อยนะคะ กันไหม้ เราจะลองตองสามชั้น ถ้าจะนำไปนึ่งใส่ตองไม่ต้องหนาขนาดนี้นะคะ ใส่ตองสองแผ่นพอ นี่เราจะไปย่างใส่เตาถ่านเราต้องต้องใส่ตองหนาๆ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ หอมไหมสวย โอ้ไม่ต้องสวยนะคะ ไหนบอกจะถ่ายได้แบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำไปย่าง รอห่อเสร็จก่อนนะคะ นี่นะคะเราก็นำมาย่าง สำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่ไม่มีเวลานำไปนึ่งก็ได้นะคะ แต่วันนี้ทางทีมงานครัวบ้านนอก อยากกินแบบนำไปย่างก็เลยนำมาย่าง สำหรับใครหลายๆคนที่ไม่มีเวลา มีเวลาเร่งรีบ ก็สามารถนำไปนึ่งได้นะคะ จะใช้เวลาไม่นาน ไหนมาดูดิหลังจากที่เรา ย่างไว้ประมาณสิบนาทีได้ ยังไม่สุกนะคะ รออีกประมาณยี่สิบนาทีแล้วเรามาดูตอนสุกกัน หลังจากผ่านไปสามสิบนาทีสุกแล้วนะคะ ตอนนี้
จะหัว
จะแกะให้ดู ย่างสามสิบนาที นี่เลย หน้าตาก็จะออกมาอย่างนี้ กลิ่นหอม ใช้เวลาสามสิบนาทีนะคะในการย่าง อ่ะ เรามาชิมดูนะคะ
น่ากิน
นะคะ ตอนกลิ่นหอมมากเลย มาชิมนะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
หอมไหมคะ
หอมครับ